เช้า ฝนตก
ผู้ใดเคยรับพัสดุนำหมอกล้องนิดแน่นอน ชื่อกล้องนิดก็ชื่ออันเสกสรรไง
นะครับกินข้าวกับ ของเนี่ยอร่อยอร่อยรอเงินเดือนออกจ้า ปิดไฟแล้วจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน ฝนก็ตกนะ ฝนตก ตกนะครับ มา แต่กล้องเงี้ยเราเราจอดรถไว้นะ ชมบรรยากาศนะ นี้ ลืมถ่ายตอนซื้อลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นไป น้ำ
กระเบื้องยางปูพื้นแผ่นใหญ่ราคาแค่หลักสิบ
สินค้าชิ้นนี้เป็นงาน
ฝนตก จะลงไปแล้วนะครับ เซเว่น ครับ เดี๋ยวรถนะ ขึ้นมานอนห้องนอนครับ ขึ้นมานอนนะ
Like, comment, and subscribe.